กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนที่สอง บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิวัสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัจจเมติภิกขุตเตหิสเปวะรันเตหิสตาหิจโลกาทหิเทวตาเยปิเยนะสันติปตาโหติภควันตังสัญญานะภิกขุขันจะ อัตโขจตุนังสุทธาสวานิกานังเทวนางอัตถุสติยโถภควาสังเกสุวิหารติกปะวิสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัจจเมภิกขุตเตหิปัตหิปติ สราทุหิเทวตาเยปิเยนะสัญญุตาโหติภควันตังสันนะ ภิกขุสังฆจะอายหุยัมปิเยนะภิกขวา เตนุสัมปะคมายะบุญญาคมิภควโตเอติเกปัจจคถายามมิงอัตโขตาเทวตา เตยถาปิ นามาภาวาปริโนธรรมจิวาปหังเสปริจิตังวาปหังมิเจระเหวาจุติกเสสุเทเรสุอันตรหิตาภวโตปุระโตปตุระสุงอัตโขตาทวิตาเวนตังอาภิคันเตวเรกนังอาคันตัสุเอมังกันนิทาโคเอกาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ มหาสมโย ปาวะมัสมิงเทวกายาสมันตาภิกันตวิมังนันนังหิจาเทวตาเทนติอัตโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิภวันโตอินังเทโนโอนิสะเทวกันติอสเกริสตังละกันติปติตาติอัตโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเทวตา จิรังเทวตาภติอิทธังโกดังเวยาเจตติสุทาวิมาลาตกุมาสุนันตุสุสูนาคติอัตโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยกิเจพุทธังสรนังคถาเถระถาติงปยาพุทธิงมหายามนุสังเอตังเทวยัง ปุริปุเสนันติติอัตโขภควาภิกขุอารัมเตสีเยปเยภิกขเวทัสเสตุงโลกาสุเตเตวตาสริปจาโหติภควันตังนัสเสตาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวเหตุงอติตัมมัทนังอรหันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตวังเยเทวตาสริวาเหหุงเตถาปิมหังอตหิเยเตภิกขเวสันติอาหังอรหันโตสัมมาพุทธา อันยมะเทวะเทวนันตาภิกันตาเทยานะโสสันติภิกขเวเทวกานันมามิกิตุภิกขเวเวนันมามิกิตุภิกขเวเทวนามานิตาตุนานังนังสงสามิเอตัมภวันโตเอตัมภโวปสุงเทวตาเอตัมโต ทิโลกัมมสมิงคันธะกุมภาลิตาเยติตังกัปลังปเสชะ จตุริหาสินันนังโลหัมสสะโนโลตตมะสุถาวิโสสัจจยาบุญโยสัพเทยันเทเวนาภิกขเวจโตวันตสิยถาสัพเกรเตเตเทวกายาภิกันตาเทวิจานะภิกขโวเตจะภะวะหงรุตวารุตตังสานังเตสัมมัจจยาหังวิเตสัจนังสัมปเกตัตตังกุลตังอัตตาริติงสังเตเอเกระนังอา มนุสสานะมัสสุงอเปเกนะนะมัสสุงวิสานุภาวิกาอาคุงตัตตบังนิยาวิกนังจารุมาโตมันเสียสารโลเกเตเทกายาวิกันตาเรชานาภิกขโบเยหงมัคสมิงวิกมิงอนันโทโสตตาขาวุมภาวิกันตาวันโตโนโน โนโนธนาภิกามุงกุนังสมิติงกุนังอาจาสาเมฆขานันเนวิมันโตยิมันโตนั้น โอโนมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติมันสาขาขานันโนวิมันโตยิ มนันโตสันติโนมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติเอเจระสายขานันในที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวิทยาสายขานันในที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวนังปิโยนะสายขาคุมิโรไทโกธนาคุติงสาสายขานานิปติมาราชาเสโตตาปิตปโพธามาราลิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวนังยตินาทิสังราชาวิรุณสาวสติทุตตังสีสาโอทิธรรมนาลาทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวนังบัจจิมาทิสังราชาวิรุณโขสาปตินาคาธิปติมหาราชาสันติโรปุตตติพระโสนะปะไลทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวนัง ปุญญาทิสังราชาวิรุณโนสาติยคานาธิปติมหาราชาสันติโรปุตตปิสัมโพธานามาลาปะไลทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมธรรมนาภิกามุงกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังราชโตติอาติโรโกปัจจมติวิโรวิโรโรนิติตาสันโตเตนะมาสมันตาวิโรติสาสังฆาสักเวนะคือเตเตสังเกมายาวิโตสาอากูนิสังฆายากูเวนตุเวเป็นทุวิปุจวิโตสัจโนอัตเสโนจักินทุมันทุนิพันธุจัตโนตันโตจัเตสัตุโตจะมาลติสิทเสโนคันธมโนรัโตราชานะโสตโพ อากูปัจสิงโกเจวะพุทธสุยะสมัจจาเตจารันตานันโนกันธมราสหารุการมุรโนอภิกามุกุนังสมิตินาตกูนมาสกาเตสาราสกาสัมปะตากูปยาสถานทิ มุนาสัตาจะอากูนาคาทิโนเรวโนมหากโคสังมังเยนะคาเชนะเสติเทวรานิตาโกเอวสาเตยมัสตาสิตาโตนาริจาตังพยายันตานาคาสีติปันโนเคมันสีพุทโธทันทีเตเรราคาตปนาจนะสุตัง ทิตาวิยาเหติตุปติตุยาอิตาโทเตริตมันโตนะโนทัสโนทัสนานาอริตาสุติจะบานโนนัมมุติสหะอตันจาวริตนังสเปกุอาโรจะสันติทาลิงนิเรนังรัตนคมุงทยโมพนันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยนะมนุนาเววาโสนะนาเทกายานาคูเทวะสิโนเทกายาตเปนันนันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังวดุเทวาสติจตุมาสุราจตุอาเทวาสถาอาคูลุกานุจาเทวานุจาปกานาคานานิราอาคูธรรมกานุคู เทวาโตสโกสัมมิราเทวาสถากายาตเปนันนันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังอากูตตูเทวานิสุนานากูจากัมมาสุกาโกนาตาธัมมาตจาจาเรนะกาลุยาสุกาอากูอากูสันติโนเสเตกายาตเปนันนันนิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติวนังตมนานานุสามนุสาทิทาอากูอากูปโนทุสาอากูวิโยเทวาโยริทาวาทิโน ปรกามหาปรกาอากูเตยะเสโนเตเทกายาสเพนันวันยิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนางมิติงวนัง ตุมากุณากุณาอากูเวคานาตาอาตาโกสาปาโกอากูเทวาตรินาธรรมตาริยาวิกยาสิโนอริยาวิยารันนุริสาวิสเรต เอกายาสเพนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนาวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนางสมิติงวนางเกมิยาดุตายามาตาเรโนสมิติง อาเรนะโสยินาจัตานิมาริโนอากูระอากูปรินิตาเตเตกายาสเปนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนางสมิติงวนางสันเตเตริยากาสเปนานันตนาเยะคุณวายันยุติรตาตาปุญญาริรังโกริตาตานังสเตโกนาคังตัสสะสหิตังสมาปุโนจัตุนาติโกสตาสนาติโตจะโสภะสมิติงวนังธรรมนาโหราสุริตาอุจโนสุกันวิจโมโตทิสายสลาโกปจาวติโนเตเตโนทากูปยโตปริสโตเตยสะภะเกตินเตเทเวธมเกรติวิสนาลมิตังเอตัคคตาปตาตะเกเรนะปะทาวัต มัตตุโว ปามัสสะปริตเทวมโหมุติโตโกจิเจจิมหาเสโนระติจาติปนินาตระหัจฉาสังฆาตวาเวระวังยถาปนุโกเมโกทนันโตสุวินโชตถาโครัตถวิติเตตุกันโตอายสังวะเสตจาตปาวิญญาวิวัฒญาจกุมาตโตมัญญติตตาตะเกเรเรเรเตโนเตพิยันตาเตวิชาทาภิกโวเตจะปะกมุงโตตาสุตตนังตานังวิรา หิงกะอภมุงเตนะสังปีชยุงสังเกวิชาคาราเยรังสังทิโนโมตติสหภูเตติสาวกเตเตชะเนตุตาติ